นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ไหว
ป้าละบ่าวเพิ่นมาเนาะก็เหมือนกับสาวเอื้อยพี่น้องจะเพิ่นมาอีหยังเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมาอีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
จักลมอีหยังละหอบมา
<laughs>
สิบาย
เพิ่นมาสมัครเน็ตให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาแวะเยี่ยมเฒ่าแม่นำ
กินข่าได้แม่ละซาเจ้าสินั่งข่าห้ายัง
ซื้อนะเขาบ่ได้ใช้เน็ต
ยักแล้วกูก็ยังบ่เห็น
หนักล้นลงก้นโห
แม่น
เอาแล้วนะของมึงนะ
เราอยากเกลี่ยกัน
จ่ายเงินกูมาโลด
จ่ายเงินก็มาโลดเพิ่นนะ
ตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้บ่
มึงอย่าสมาเมานะ
ตอนนี้โจกห้ากระเป๋าได้ก็คือเป่าแท้
อืมแอปธนาคารเลยโอนให้กูก็ได้
เออติดหนีได้บ่เนาะ
มาสิติดหนีไว้เป็นล้านผู้ใด
บ่ได้ยาก อืม
แอ๋อีกแล้ว
โอนให้กูก็ได้
<laughs>
บ่ได้ยากเลย
เอาเอาน้ำล้างมือเนี่ยอ่ะ เด้อ
ระบ่าวขึ้นกินนะแม่เขานั่น
เอามาซีมึงรู้หมาพี่ผวนนะ
เฮียนโอนก็ได้
เอามาแจวมาข้างระบ่าวพี่เอ้ย
เฮียนโอยังอีกกู
แล้วใช้ลุงตู้ไปทางไหนเลย
พออายุน้ำล้าน
ออกจากระบบก่อน สัญญาณเน็ตบ่ได้เรื่องเลย
บ่มีแถวบ้านนะสัญญาณเน็ตนะ
ซื้อไล่
เอ๊ะ
ซื้อหยัง
ซื้อเฟซตังใหม่เลยซื้อบ่ม่วนเลยบ่มานผู้บ่าว
ปาด
เอามากินข้าวอีเพาะมา
เอาให้มันมานผู้บ่าวไปเลยนะ
มึงเอาแบบมันๆเป็นบ่
เอาแบบมันๆเลยเอาแบบรัวๆเลย
เอามันมันมานแบบปังๆนะ
เออ สบายดีพี่น้องลืมพี่น้องก็คาแต่ว่า
มันคือบ่อยากได้แบบ
เอาแจวมาหาระบ่าวเนี่ยอ้ำ
มันเป็นอะไรบ่เขาเจ้ากินกับหยัง
กินให้ได้นะตำมาให้เจ้าแจวนะ
บอกอีหลี ครั้งแรกในชีวิต
กำแจว
มากินข้าวมามาออกมา
หมักพี่พ่วนพี่น้อง
เฮาก็บ่เคยกินได้แต่
ยังบ่เคยกินอะไรเลยยาย
เอ้ยน้องคำซื้อมา
สตรอเบอรี่
เออเก๊กะมันออก
ในบ้านเนี่ยกินตลอดทุกปี
อมมาละกึกกึย
ในบ้านน่ะมันสิมีแถวขวยเนาะเป็น
อืม
บายบายอ้วนลูกบายบาย
เครือเนาะ แถวบ้านเฮาบ่มี
บาย
เคยกินแต่มากันซีเดน
มักสิเบน คล้ายๆกัน
โอ้ยมาตอนช่วยไปสิพากูกิน
กินไทยกินอะไร
กลืนโลดได้เขาเจ้ากลืนโลด
กินกิน กินอะไรเจ้าสุดชอบ
เอิ้นมาเก้อเก้อ
เด้ละบ่าว
กลืนโลดเขาเจ้า
อืม
เบาฮิปกับเขามากินก็
มันส้มนะนี่ติ
แม่น
กินกินยายกิน
ป้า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 เอานี่ป้าป้ามาพี่ปวดป้า
มันถึงมาวานกับวานได้อันนี้มักสุก
คือสมเนาะก็ว่าอยู่
อ้นกูหามันกินได้แบบนี้
อันแบบเออ
กินโลด
อื่นเบิดในบ่
แบบวาน
ต่อก็ได้วะ
เงินเบิดใน คันเราไปหยามบัดมีแต่ในเต็มหน่วย
ผลไม้ฮิตทางภาคอีสานพี่น้อง
พอพาเรากินเนี่ยพอ
แม่น
แต่มาเพชรนี้
เป็นบุญเลย
แต่เราบ่มักดอกกินเข้าไปแล้ว
เนาะ แล้วแต่ผู้มักขนาดนั้นเนาะ
มันส้มอยู่นะก่อสิบ่มัก
มาห้ามไม่ได้ตาแฝดเสริมพอง
อืม ลดไขมัน
ครั้งแรก
ลดไขมันในพุงมันจังสิย่อยคัก <laughs> เห็นเพิ่นท้องเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยก็เลยบอกสิเพิ่น
กูแห่งก็อยากเพิ่มคำเลย
อ่ะเห็นอยากเพิ่มเพิ่นนะ
กินกินกิน
กินเฮ้ยเอ้ย
อีนาง
มันซีนี่หนังงามเลยเอ้ยชม
อีนางน้อย
อืมสีนี้ก็งามไหม
ก็งามเลย
สีบ่เจ็ดบ่จ้าแต่ออกแดดเป็นสีแมงผู้ได้เนาะ
ตอนย่อมใหม่ๆน่ะสีปีกแมง
โอ้
หามากระจุกกระจุยว่าให้ตู้
บอลน่ะหมาเนี้ยก่อนที่มึงว่ามึงกิน
เดี๋ยวเช้าหามา
ซีเดนซีเดนใช่ปะ
สีเดน
เฮือนเม็ดหน้าเม็ดเถาเด้
หน้าไม่เท่าอ่ะเด้
มันมันขน
มาน้อยๆอ่ะ
หมากเบน
มันบอกแม่
มักซีเดน
หน้าน่ะมันสีเดน
มึงก็ว่าออกไปแล้วมันเป็นอะไร
มาคล้ายๆมานี่นะ
คล้ายๆมาอันนี้แหละ
มันเพิ่มมักมักหลอกเลยมักติ้งตั้งไง
เออมาติ้งตั้งมาสีเดนน่ะแหละมาติ้งตั้งมาแล้ว
อันมาอีหยังซะนี่นะมักพี่พวนอันนี้นะ
หน้าหนาวเลยเนาะ
อืม
ลายเลยกระดอก มักซีเดนซีเดน
อ่า
ตั้งเครือ
มา
ตั้งใหญ่ตั้งเครือ
ให้ระเบาไปกินกินข้าวกินได้ไหมเอื้อยข้าวนั่น
ดูเลยขึ้นไปค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ แกงเฮ็ดนี่นะ
อืมแกงเห็ดกับดักแด้
มาเด้อพี่น้อง
เห็ดสดๆเด้อ
ยับเข้ามาเลยยายเอาบริขึ้นไปนะ ยับเข้ามา อืม
เอ๊ะกิน เอามาให้กินเลยต้องกินได้
มา มาเด้อเลย
นานมึงบอกกินติ
มากินได้ไหมเฮ้ย
มึงนึกว่ามึงอิ่มความหัก
แหม
ความหักมาแต่ทางใด
จังแหละบ่มีผู้มาจีบบ่
ก็ บ่
อืมกะบ่เพิ่นว่า
กะบอน
หนาเสียงเนาะ เสียงยาวนี่บ่
ตู้อร่อยอันนี้
ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยผู้หญิงกับกระเทยว่าน่ะสไตล์เดียวกันได้
สบายดี
แม่น
แบบ
เสียง
แม่ต้องมี ถ้าว่าบ่บ่บ่ ฉันแบบบ่ขาดตัวโอ้ย
โน่นมึงมาแกงนี่
เข้ม
แกงผมบ่มากินต้องใส่บ่แซ่บอยู่มึงนี่
พอเป็นระเพชรคนมาบอก
นี่บ่มีจืด
เด็กงัวเรียบบ่หรือว่าแนวใดก็เว้ามาเด้อ
เป็นอะไรก็ว่า
เฮ็ดแต่บ่มีไปตู่
บ่มีบ่ได้ไปเก็บ
อยู่หน้าบ่
ให้พักกันแย่งใช่แก้
มันอยากตัดกันเนาะ
มันจะตัด
แม่น เพราะว่าแกงเห็ดนี่ต้องใส่โดยเฉพาะคือผักผักนั่งตู้โลด
ย่านแถวหน่อย
สองจาน จานหนึ่งสิบพันสามจานสห
บ่แม่นดักแด้เฮาเลี้ยงแหละนั่นนี่
ผักแด้เลี้ยง
บ่แม่นบ่แม่นดักแด้ใหม่เนาะ
หมอ เขาเลี้ยงเอา
ไม้ให้แล้วยาย
ไม้เนี่ยยาย
ไม้กันนะ
บ่
เขาไปสาวไม้ออกเขาก็ไปขายอันนี้นะ
บ่แล้วอย่ามันลายสายพันธุ์สายพันธุ์บ้านเฮาเลี้ยงตะกี้บ่แม่นนะนี่
เขาเรียกละสามเป็นสี่คน
มีระเบ้าน้ำเด้อ
ยาไว้นะ
ยาไว้ให้ลอย
เอาแกะอันนี้
ดักแด้อันนี้มันจะที่ต้นน้อยเนาะ
เออ
ทำไม
คือดักแด้อันนี้มาพกพูดนะ
เด็กๆในก็พูดแบบนี้บ่
บ่มันแบบนี้
เออ
บ่ยายสมัยอึดเผาจะกินนะข้าก็กินอย่าง
กินเขา
เป็นกอย
กินก้อยคั่วข้าวใหญ่บ่
อึดก็พอได้กินน้ำก้อยแหน่เปียกมันหมดอ่ะ
กินมันมันกินแป้งคือเขาบอก
แป้ง
มันเป็นอะไรแป้งเหรอทำทำอย่างมัน
แป้งมันผงๆนี่เลย
แป้งก็คือแป้งเขาขาย
แป้งคือข้าวบดนี่แล้วแป้งคือข้าวบดนี่มัน
นี่แห คือแป้งเขาขายในท้องตลาดนี่แล้ว
เอามาเดี๋ยวใส่อันนั้นนะ
เป็นธาตุมัน
โอ้
อืมเขาจะเอามาจากต่างประเทศบ่
เป็นธาตุมันนี่
แถวเฮาคือสิบ่มีเนาะตะกี้นะ
มันหนึ่งกับปั้นปั้นปั้นคือเขา
ตอนกินก็อิ่มเนาะ อิ่มคือขาวนี่บ่
อืมแกงเห็ดรวมกินเบิดถุงเทส
กินถูกเฮ็ด
ใช่กับแม่
เฮ็ดไข่เฮ็ดข่าเฮ็ดหา
อืม
เฮ็ดปวกนาเลย
โน้ต
บ่ได้ไปหาบ่
แน่ใจนะว่ามันกินได้เบิดถุงเทสนี่
รวมกันวะ
แกงก็บอกกินมาเต็ม
อืม
ไม่ใช่ใส่กูตายอยู่วะ
มันเบื่อห้าบ่เนาะเหรอ
กินแล้วหาแลนหาหมอคือบ่บ่มีอยู่ไว้
ปวดโผล่เราจะได้ตื่นเที่ยงคืนก็ไม่ได้รับได้นอน
เพิ่นเฮ็ดกินเห็ดปวกนี่
อืม
กินไรก็พอขึ้นได้เห็ดปวก
เห็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงก
แล้วโง่จังไหน
อันนี้มันบ่มีเห็ดละโงก
เบื่อเห็ดละโงกจะบ่ลอยมันบ่แม่นเห็ดละโงกมันมันคือกัน
อืมอืม
อืม
เอาก็มาอยู่
นี่ดิ
โอ้
แม่เกิดซีวิไลนี่แล้วก็ว่าเห็ดละโงกมันคือเห็ดละโงกเคยกินอยู่เห็ดนั่นแล้วมากินแล้วก็เบื่อ
มันเห็ดตีนตัน
โอ้
กินบ่หอมคือเห็ดละโงก
เอาไปโรงหมอสิลอย
ลงไปหาหมอหาหมอบ่อยู่ในสุขศาลานะ
เออ
จนหักออกเบิดเอง
อืมจะวิดผิดเลยเขาว่าอันทูเอาเครือวายมากินน่ะว่ามันแก่นเห็ดเบื่อนะ
ก็ไป
บ่อ่ะ
อ่ะคอย
มันเข้าวายบ่เห็น
ดีลีไว้น่ะ
โอ้
ตาขาดแต่
ติบข้าวก็มีบางทีอะเนาะเขาเจ้าซานน่ะ
ดีลีลูกห้าเบื่อหมากมันปูเอามาคนให้กินกับเต้า
อืม
หมอวายอยู่เป็นตัวแก่เนาะ
มากินข้าวนำพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เห็นนั่นตอนอยู่ในห้องหมอ
กินข้าวแกงเห็ดรวมมิตรแล้วก็ดักแด้
หมากมันปูกับเบื่อบ่ยาย
ออกแล้วออกกันเด็กหน่อย
เอ้า
มันเมา มันเบื่อ
มันแบบกินลายแต่เมาเหรอ
เมา
เสียงอันเนยหายอยู่
กินเด้อ
เขากินละเล็ก
บ่บ่หิวเลยสุกินลานเลย
กินละเล็กละน้อย
มันมีผลแก่เฮามันปูน่ะ
แจ็คคำบ่เคยกิน
เฮ็ดมันปู
มา
หมากหมากมันปู
ปูไปแล้ว
เป็นอยู่เรื่องนั้น
บอกอันเนยมานะ
บักตูนเขาบ่เบื่อนะบักนอดเขาเบื่อ
ธาตุ
อืม
มันธาตุบ่คือกันเด้ธาตุอ่อนเพลียมันก็เมา
อ่า
กินง่ายก็กินง่าย
กินทำกัน
อุณหภูมิ
พากันหูกินหูกินก็มาหาเพื่อน
อืมมาก็ไปชายนั่นเนาะ
ลูกเละ
แม่น
มาได้เลยเนาะมันใช่
นี่
อืม
โอ้ ให้ทาบอยเอาซะ
มันยังเห็นยัง
กันเด้อเอากินข้าวแล้ว
ไปใจฮักกะว่ากินสิอิ่มแล้วไปใจฮักกะ
เอาไปจะได้มากันไปได้
โอ้บ่ว่าแม่เอาไผ่มากันนี่
เอาโลดพูนหัวเสือกันไงพูนเสือกับหัวลายอีหลีเอ้ย
เอออยากกินด้วย
เออ
คุ้มน้ำเอามาได้เถื่อมา
เอ้ยเอาให้ร้านหน่อยติ
เอาเพเพมาเอาขาย
เออ
เอาเลย
เพิ่นมาเยี่ยมยามพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ทั้งน้องซิโน่เนาะก็พ่อใหญ่เพิ่นมาเยี่ยม แต่กะยายยอง แต่กะแม่ซาบัวไลละสาว เอาละพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้น้องคำก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง